เรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัยใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ไร้มลภาวะ คำขวัญที่สืบสานมานานกว่า 87 ปีของรั้วเหลืองขาวแห่งนี้ โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2479 จากการริเริ่มโดยกำนันชัยยีมาราคา จัดสร้างขึ้นภายในบริเวณวัดปรังกาสี สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 ต่อมาวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2505 ได้รับอนุมัติงบประมาณจากอำเภอทองผาภูมิ ให้สร้างอาคารเรียนหลังแรกขึ้น โรงเรียนวัดปรังกาสี ตั้งอยู่เลขที่ 14/48 หมู่ 3 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี บนพื้นที่ 20 ไร่แห่งนี้ ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่ว่ามีวินัยสุจริตจิตอาสา มีตราสัญลักษณ์รูปเสมาธรรมจักรที่เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาเปล่งรัศมีคือแสงสว่างและความสำเร็จของชีวิต สีประจำโรงเรียนคือเหลือง ขาว อันมีความหมายถึงแสงสว่างของปัญญา ความบริสุทธิ์และคุณธรรมที่อยู่ในจิตใจต้นไม้ประจำโรงเรียน คือ ต้นกัลปพฤกษ์ที่มีความหมายถึงต้นไม้แห่งความสำเร็จ โรงเรียนวัดปรังกาสีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสบริหารงานโดยนางพัชราดีล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปรังกาสี นายธงชัยบุญธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปรังกาสี ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 43 คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 912 คน ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนวัดปรังกาสีจัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าถึงโอกาส ความเสมอภาค และได้รับการพัฒนาจนจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active และมีคุณธรรม โดยโรงเรียนวัดปรังกาสีพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด Montessori และมีแผนการเรียนทางเลือกตามความสนใจของผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนภาษาอังกฤษจีน และ 3. แผนการเรียนทั่วไป มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนได้แก่ ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องพยาบาล ห้องสมุด ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรีไทย ดนตรีสากล โรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า และสนามเด็กเล่น มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เน้นความปลอดภัยในโรงเรียน จัดอาคารเรียนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย มีระบบกล้องวงจรปิด มีการจัดการจราจรภายในสถานศึกษาและบริเวณโดยรอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในโรงเรียน มีกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งมีวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ มีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา กลไกการมีส่วนร่วมในสถานศึกษาเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนวัดปรังกาสี โดยโรงเรียนวัดปรังกาสีขับเคลื่อนงานด้านการบริหารสถานศึกษาด้วยนวัตกรรม PKS3L เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ รูปแบบ PKS3L Model ประกอบด้วย P Professional ผู้บริหารครูนักเรียนและชุมชน มีความเชี่ยวชาญ และวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ K Knowledge ความรู้ที่ได้รับทั้งในและนอกห้องเรียน S Skill ทักษะการคิด ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ที่ 1 Learn to know การเรียนเพื่อรู้ เรียนตามหลักสูตรวิชาการ ที่ 2 Learn to practice L2 เรียนเพื่อปฏิบัติให้มีทักษะในการทำงาน ที่ 3 Learn to develop L3 เรียนเพื่อพัฒนาและต่อยอด ผู้บริหารครูนักเรียน ชุมชน มีความเป็นผู้นำ และมีความเป็นมืออาชีพ ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และมีรางวัลเชิงประจักษ์ด้านนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีทักษะการคิด ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ผลผลิตจากการกล่อมเกลาปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการทุ่มเทแรงกาย แรงใจของผู้บริหารครู และบุคลากรทุกคนตลอดมา โรงเรียนวัดปรังกาสีจึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าสง่างาม สร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ